สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆท่านผู้ชมญาติสายบุญสาธุชนทุกท่านครับ วันนี้ไทยจะพาไปทำบุญพิธียกช่อฟ้า อุโบสถนะครับพร้อมพิธีเททองหล่อพระประธานและพระอัครสาวกนะครับผม วัดราษฎร์บำรุง วงเล็บหงอนไก่นะครับผม ตำบลคลองมะเดื่ออำเภอกระทุ่มแบนจังหวัดสมุทรสาครนะครับชมร่วมกันนะครับผมเมื่อวันที่
เกียรติและมงคลคุณมหาสตาอลวงเดชวิเศษสุดคุณพระอาทิตย์หก
ยี่สิบสี่เดือน พฤศจิกายนพศสองห้าหกเจ็ดที่ผ่านมานี่นะครับชมร่วมกันครับสาธุสาธุสาธุ
คุณพระจันทร์สิบห้าคุณพระอังคารแปดคุณพระพุธสิบเจ็ดคุณพระเสาร์สิบ
อนุโมทาม
คุณพระหัสสิบเก้าคุณพระราหูสิบสองคุณพระศุกร์ยี่สิบเอ็ดคุณพระเกศเก้าคุณพระพุทธเจ้าทั้งยี่สิบแปดพระองค์ตั้ง
ิ ครับพี่ๆเพื่อนๆท่านผู้ชมญาติสายบุญสาธุชนทุกท่านครับพิธีเบิกฤกษ์บวงสรวงก็เป็นที่เสร็จเรียบร้อยคุณพ่อพราหมณ์ก็ขออนุญาตจากสิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดินพุทธคุณธรรมคุณของอดีตเจ้าอาวาสพร้อมกับแม่นางธรณีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในวัดด้วยนะครับผมต่อมาก็พิธีเททองหล่อพระครับได้เวลาเททองหล่อพระร่วมกันแล้วนะครับผม จะยันตัวไปพร้อมๆกันนะครับพี่ๆเพื่อนๆท่านผู้ชมญาติสายบุญสาธุชนทุกท่าน วันนี้ได้บุญล้นหลามบุญล้นเหลือ ได้หล่อพระร่วมกันนะครับผมสาธุสาธุสาธุอนุโมทามิ ชมร่วมกันนะครับ ครับพี่ๆเพื่อนๆท่านผู้ชมญาติสายบุญสาธุชนทุกท่านครับขณะนี้ฝ่ายช่าง ก็ได้เตรียมเบ้าหล่อหลอมที่หลอมเหลวทองเป็นน้ำอยู่ใน เบ้าหล่อหลอมนะครับพร้อมที่จะเทแล้วครับอนุโมทนาสาธุยกขึ้นเลยครับ สาธุสาธุร่วมกันเทแล้วครับผมอนุโมทนาร่วมบุญร่วมกุศลกันนะครับพิธีเททองพระประธานอุโบสถ พร้อมกับพระอัครสาวก สาธุสาธุสาธุร่วมกันครับ ครับพี่ๆเพื่อนๆท่านผู้ชมญาติสายบุญสาธุชนทุกท่านครับ วัดราษฎร์บำรุงหงอนไก่นะครับผมตั้งอยู่ที่ ตำบลคลองมะเดื่อนะครับ อำเภอกระทุ่มแบนจังหวัดสมุทรสาครนะครับผม หลวงพ่อมากระซิบบอกว่ายินดีต้อนรับญาติสายบุญสาธุชนทุกท่านที่เข้ามาร่วมบุญร่วมกุศล วัดหงอนไก่ หรือวัดราษฎร์บำรุงนะครับผม เดินทางผ่านไปมาอย่าลืมแวะเข้าไปชมกิจกรรมภายในวัดหรือสิ่งประติมากรรมต่างๆที่สวยงามเป็นพุทธคุณธรรมคุณ หรือกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในวัด ด้วยนะครับผม สาธุสาธุหลวงพ่อบอกว่ายินดีต้อนรับเสมอเสมอครับผม ชมร่วมกันนะครับพิธีเททองหล่อพระประธานครั้งนี้ครับ ครับพี่พี่เพื่อนๆท่านผู้ชมญาติสายบุญสาธุชนทุกท่านครับชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้ไทยได้ทำคลิปใหม่ๆมาเสิร์ฟให้เป็นประจำนะครับผม กดกระดิ่งไว้เพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆแล้วท่านก็จะได้ชมคลิปนั้นๆก่อนใครๆด้วยนะครับ อนุโมทนาสาธุร่วมกันนะครับสาธุสาธุสาธุ ครับท้ายสุดสุดท้ายก็เอาไว้ประมาณแค่นี้ก่อนนะครับพี่ๆเพื่อนๆท่านผู้ชมญาติใจบุญสาธุชนทุกท่านครับ สำหรับคลิปนี้ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับพิธีเททองก็เสร็จสมบูรณ์ไปด้วยดี อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นะครับผมสำหรับท้ายสุดสุดท้ายนี้ไทยขอล่ำลาไปก่อนขอคำว่าสวัสดีโชคดีมีชัยตลอดปีตลอดไปด้วยนะครับผมจะเดินทางขึ้นเหนือล่องใต้ก็ปลอดภัยทั้งไปและกลับ โชคดีมีชัย สาธุสาธุสาธุล่ำลาไปแล้วครับสวัสดีครับ